สวัสดีครับวันนี้เกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับอีเวนต์ของ KIZUNA Clash ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะไม่ทำคลิปนี้นะครับ เพราะทีมของ KIZUNA ผมนั้นค่อนข้างจะ ยังไม่100%นะครับ แต่ผมจะบอกแนวทางและทีมที่ผมใช้ในตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งทีมที่ผมใช้ในตอนนี้นั้น น่าจะเล่นได้ประมาณเวลสักประมาณ ตอนนี้อยู่เวล10เนาะ น่าจะประมาณ 30 ครับ น่าจะใช้ได้ประมาณแค่ 30 นะครับ ส่วนถ้ามากกว่านั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนทีมกันนะครับ แต่ผมจะบอกแนวทางนะ ในเวลประมาณต้นๆนะครับ ซึ่ง KIZUNA ในรอบนี้นั้นคือ KIZUNA ของโบอากับลูฟี่นะครับ แล้วก็ไอเทมในกาชาของ KIZUNA มีอะไรมั่งนะ ขอดูหน่อยสิ ไอเทมของ KIZUNA ในกล่องที่ 1 ก็จะมีพวก ตัวของโบอา and ลูฟี่แล้วก็ตัวสีทองนะครับ กล่อง2มีตัวทอง แล้วก็พงเพชร แล้วก็โบอาลูฟี่ กล่อง 3 ก็มีลูกแก้วครับ ลูกแก้วเอาไว้ปลด limit break ของโบอาลูฟี่นะครับ ที่ต้องเปิดให้ได้นะครับ เน้นย้ำต้องเปิดให้ได้ลูกแก้วของโบอาลูฟี่ในกล่อง 3 นะครับ ต้องเปิดให้ได้นะ กล่อง 4 ก็ต้องเปิดให้ได้ลูกแก้วของโบอากับลูฟี่นะครับ กล่อง 5 ก็เหมือนเดิมครับ ลูกแก้วโบอาลูฟี่ กล่อง 6 ก็ลูกแก้วของโบอากับลูฟี่นะครับ ซึ่งกล่อง 3 ถึง 6 นั้นต้องพยายามเปิดให้ได้ลูกแก้วของโบอากับลูฟี่ให้ได้นะครับ เพราะถ้าคุณเปิดไม่ได้ก็ต้องรอนู่นน่ะ รอเวอร์ชั่นใหม่ครับ ที่ทางเกมของ Server Global จะอัปเดตมานะ แล้วคุณก็เอาแต้มเติมไปแลกซื้อลูกแก้วมานะครับ เพราะถ้าพลาดในครั้งนี้ไปรออีกนานครับ กว่าจะสามารถหาได้นะครับ พยายามเปิดหาลูกแก้วให้ได้นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปกล่องต่อไปเนาะ ประมาณนี้ครับ กาชาของ KIZUNA เนาะ แล้วก็ ด่านบอสในรอบนี้นั้น ผมจะมาเริ่มจากบอสสีฟ้านะครับ บอสสีฟ้าเงื่อนไขก็คือ ถ้าหากเป็นสายลูกศร กระดาษจดแล้วก็หมัดครับ เน้นย้ำลูกศร กระดาษจดแล้วก็หมัดครับ skill ไม้ตายจะเต็ม max นะครับ พอเริ่มด่านเริ่มเกมมานะ ศัตรูกลุ่ม 2 ครับ จะมีเกราะ barrier perfect ครับ คือต้องกด perfect นะครับ เกราะถึงหายไป แล้วก็จะมี buff เผาไหม้ด้วย ส่วนบอสใหญ่ครับก็จะมี buff พลังผ่าครึ่ง buff ช็อต buff ใบกับตันนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ บอสโบอา กับลูฟี่สีฟ้าครับ ทีมที่ผมใช้ครับคือทีมนี้นะครับเป็นทีมของ นามิจัง and โรบินจังนะครับ6ดาวนะครับ คือตั้งแต่ได้มาเนี่ยใช้โคตรบ่อยเลยครับนามิจัง and โรบินจัง6ดาวกัปตันนะครับ แล้วก็ลูกเรือก็จะมีลูฟี่กังฟูครับเอาไว้ในการ buff โจมตีนะครับนามิจัง and โรบินจังนั้นเอาไว้ล้าง buff ช็อตและก็ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับลูฟี่กังฟูไว้ buff พลังโจมตี แล้วก็โฮคิน6ดาวครับตัวละครตัวนี้เอาไว้ buff โบนัสการโจมตีนะครับ buff โบนัสการโจมตีโฮคิน6ดาว แล้วก็รุจิครับรุจิตัวละครของ PVP ตัวละครฟรีนะครับเอาไว้ทำอะไรวะลืมละอ๋อล้าง buff พลังผ่าครึ่งแล้วก็ buff พลังโจมตี4ชนะทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ไวโอเลต and วิวิจังครับเอาไว้ buff ล็อก chain นะครับ ประมาณนี้เนาะ ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยครับก็มาถึงครับสายกระดาษจดลูกศรแล้วก็หมัดครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max นะครับพอเริ่มหนาเริ่มเกมมา ก็ตรงนี้ก็ตีผ่านไปเลยครับ ศัตรูกลุ่ม2ครับ ครั้งนี้โชคดีครับเจอบาร์กี้นะครับถ้าเจอบาร์กี้อย่างนี้ถ้าเราสามารถจัดการบาร์กี้ได้บาร์กี้จะ buff พลังโจมตีให้เรานะครับ จริงๆถ้าสมมุติเราเจอกับอะไรนะโบอากับลูฟี่ถ้าเป็นร่างแยกนะก็จะไม่ buff โจมตีให้นะครับคือบาร์กี้อย่างนี้คือเป็นตัวละครพิเศษนะครับที่ถ้าโชคดีจะออกมาเจอมันนะครับ กดพลาด มันจะ buff เกราะ barrier perfect นะครับ1ครั้งเนาะคุณต้องกด perfect นะครับเกราะ barrier ถึงหายไป อ๋อเหรอ เพิ่งรู้แฮะว่าถ้าจัดการไอ้เจ้าหมอนี่ไม่ได้ มันจะล็อกโซ่2 turn ฮะ แล้วก็บอสใหญ่นะครับ บอสใหญ่ก็คือโบอา and ลูฟี่นะครับ มาถึงก็จะ buff 6เหลี่ยมนะครับกันการเพิ่ม turn กันการลดเกราะกันการติดพิษ99 turn และจะทำให้เราติดช็อตนะครับติดช็อตไป3 turn เนาะ แล้วก็ buff พลังผ่าครึ่งอีก3 turn นะครับก็แนะนำเลยว่าควรจะหาตัวละครมาล้าง buff พลังผ่าครึ่งนะครับเพราะถ้าไม่ล้างนั้นตีไม่เข้านะครับ โอเคมาล้าง buff ช็อตและก็ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ
女だからと。なめないでよね。
แล้วก็ลูฟี่กังฟูครับ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ไวโอเลต and ริเบก้าครับ buff ล็อกเชดนะครับ แล้วก็ลูจีครับล้าง buff พลังผ่าครึ่งครับแล้วก็ buff พลังโจมตี4ชนะทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็โฮคินครับ โฮคิน buff โบนัสการโจมตีพิเศษนะครับ แล้วก็ตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับบอสลูฟี่ and อาโบอาสีฟ้านะครับเกือบจะเรียกว่าลูฟี่ and โรบินแล้ว <laughs> ลูฟี่ and โบอาสีฟ้านะครับ และก็บอสโบอากับลูฟี่สีเขียวนะครับเงื่อนไขก็คือ ถ้าหากเป็นตัวสีแดงสีม่วงครับแล้วก็สีเขียวนะครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max พอเริ่มด่านเริ่มเกมมานะครับส่วนรองบอสนั้นจะมีการ buff ลดค่า chain ครับแล้วก็จะเป็นลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วที่แพ้ทางสี ส่วนบอสใหญ่ครับก็จะมีการ buff ไม่ตายแล้วก็ buff เกราะสีฟ้า buff ลดค่าพลังโจมตีนะครับประมาณนี้เนาะ ไปลุยกันเลยครับบอสโบอาลูฟี่สีเขียวครับ ทีมผมครับก็จะประมาณนี้ครับก็เป็นทีมกัปตันครับกัปตันของผมก็คือเป็นบุลเลต6ดาวบวกครับ เอามาไว้เพื่อ buff damage พิเศษครับตอนจบ turn นะครับ damage พิเศษตอนจบ turn bullet 6ดาวบวกกับตานผม และก็ลูกเรือก็จะมีจินเบครับจินเบบอสตัวละครฟรีนะครับก็จะเอามาไว้ buff พลังโจมตี4ชนะทางแรงขึ้นนะครับตัวละครฟรีจินเบ แล้วก็ชอปเปอร์ครับ
次郎見てんじゃねえよ、
ชอปเปอร์คุงนั้นเอามาไว้ buff โบนัสการโจมตีพิเศษนะครับ
バカが。
แล้วก็อุซบครับอุซบภาควาโนะครับตัวละครกาชานะครับชอปเปอร์ก็กาชานะ เอามาไว้ล้าง buff เกราะสีฟ้าครับอุซบ คาเวนดิสครับตัวละครฟรีนะครับคาเวนดิสนั้นผมเอามาไว้ buff ล็อกค่าเชนนะครับ แล้วก็เพื่อนครับเพื่อนก็คือลูฟี่งูร่างใหม่นะครับ
俺の死に場所じゃねえ。
ซึ่ง ด่านนี้ ด่านสีเขียวนี้ ห้าม buff พลังโจมตีเด็ดขาดนะครับห้ามใช้ skill ไม้ตายในการ buff เพิ่มพลังโจมตีเด็ดขาด เพราะถ้าเราใช้ skill ไม้ตายในการ buff เพิ่มพลังโจมตี ด่านนี้บอสมันจะล้าง buff ทั้งหมดของเราออกไปและก็จะปิดกั้นลูกแก้วของเรา3 turn นะครับบอสสีเขียวห้าม buff พลังโจมตีโดยการใช้ skill ไม้ตายเด็ดขาดนะครับ ซึ่งมันมีวิธีแก้ครับ วิธีแก้ครับก็คือ 1 ครับใช้ skill support ในการ buff โจมตีครับ 2 ครับใช้ skill super ไทครับในการ buff โจมตี 3 ครับใช้ skill ในการกดแบบสลับตัวครับในการ buff โจมตีนะครับ จะใช้ 3 วิธีนี้ในการ buff โจมตีแทนที่จะใช้ skill ไม้ตายในการ buff โจมตีนะครับเน้นย้ำห้ามใช้ skill ไม้ตายในการ buff เพิ่มพลังโจมตีในด่านของบอสสีเขียวเด็ดขาดนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็พอเริ่มเกมมาครับตัวละครสีแดงสีเขียวสีม่วงครับ skill ไม้ตายจะเต็ม max นะครับ ศัตรูกลุ่มแรกครับตีผ่านไปเลยครับ
どうだ。
เอา <laughs> อัดไปด้วยทีไรนะกดไม่ติดทุกทีเลย กลุ่ม2ครับ จะเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วแพ้ทางสีและก็จะ buff ลดค่าเฉด5 turn นะครับ ตรงจุดนี้ผมจะใช้ skill ของชอปเปอร์นะครับ buff โบนัสการโจมตีครับ
俺に任せろ。
โบนัสการโจมตี3 turn นะครับแล้วก็พยายามตีให้ตายทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นมันจะปิดกั้นลูกแก้วของเรานะครับ มาตีกันเลยครับ และก็บอสใหญ่ครับโบอากับลูฟี่สีเขียวนะครับ buff หกเหลี่ยมการเพิ่ม turn ลดเกราะติดพิษ99 turn buff เกราะสีฟ้า3 turn buff ไม่ตาย3 turn นะครับ และก็เน้นย้ำห้าม buff โจมตีเด็ดขาดนะครับ โอเคมาลุยกันเลยใช้ bullet ก่อน โคตรอลังการ แล้วก็คาวันดิส buff ล็อกคาเชน กุซบล้าง buff เกราะสีฟ้า น้ำมันคังคก <laughs> คังคกหรือกบนะน้ำมันกบใช่ไหม แล้วก็จินเบ buff อาโจมตีสี่ชนะทางแรงขึ้น แล้วก็ลูฟี่ครับ skill โจมตีก่อน skill ไม่ตายก่อน
ゴムゴムのブラックマンバ。
buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ แล้วก็จะเป็นลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วสีแดงเนาะ และก็ใช้ skill ของซูเปอร์ไทครับ skill ซูเปอร์ไท buff โจมตี แล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ บอสโบอาสีเขียวนะครับ และก็บอสโบอาลูฟี่สีเหลืองนะครับ เงื่อนไขก็คือถ้าหากเป็นตัวละครสีแดงเขียวม่วงครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max กันนะครับ พอเริ่มเกมมา ลองบอสก็จะมีการเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับเป็นลูกแก้วมืดมนนะครับ แล้วก็จะล็อกลูกแก้วนั้น1 turn นะครับ ส่วนบอสใหญ่ครับก็จะมีการ buff เกราะสีรุ้งนะครับ แล้วก็จะมีการ buff ล็อกโซ่ด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ไปดูกันเลยครับบอสโบอาลูฟี่สีเหลืองครับ ซึ่งทีมผมครับ ทีมผมนั้นยังไม่ 100% นะครับ ทีมนี้ผมรู้สึกว่ามันปรับปรุงได้แหละ ถ้าอยากจะให้ damage แรงกว่านี้จะต้องใช้เป็นเพื่อน หนวดดำร่างใหม่สีม่วง หรือไม่ก็คาตาคุริร่างใหม่สีม่วงนะครับ ทีมนี้ผมยังไม่ 100% นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะโชว์ทีมที่ผมใช้ผ่านตอนนี้ก่อนนะครับ ซึ่งทีมนี้เป็นทีมของคาตาคุริ6ดาวบวกสีม่วงนะครับ นี่คือ 6 ดาวบวกสีม่วงนะครับ โคละตัวกับ 6 ดาวธรรมดาสีม่วงร่างใหม่นะครับ โคละตัวนะ อย่างงนะครับ นี่คือ 6 ดาวบวกสีม่วงร่างเก่านะครับ แล้วก็เพื่อนก็คือ กัปตัน แล้วก็ลูกเรือ ลูกเรือก็คือ คุมะครับ คุมะเอาไว้ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วครับ และก็ใส่คุมะมาเพื่อจะได้ใส่ support ครับ support บอนนี่ครับ บอนนี่ตัวละครตัวนี้ครับ คือตัวละครกาชานะครับ ที่ skill support ก็คือ จะ support ให้แค่คุมะตัวเดียวเท่านั้น และก็สามารถล้าง buff โซ่ 5 turn ครับ ทีมนี้ผมใช้ support บอนนี่ครับ ในการล้าง buff โซ่นะครับ แล้วก็เพื่อนอีกตัวหนึ่งก็คือ ลูกเรือสิ เพื่อนอะไรลูกเรือ ลูกเรือก็คือโดฟามิงโกครับ โดฟามิงโกนั้นเอามาไว้เพื่อ buff พลังโจมตี4ชนะทางแรงขึ้นนะครับ โดฟามิงโก และก็แชง6ดาวครับ แชง6ดาวนั้นผมเอามาเพื่อ buff เพิ่มพลังโจมตี buff เพิ่มค่า chain และเปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในแว่นทหารเรือครับ เอามาเพื่อล้าง buff เกราะสีลุงนะครับ ทีมนี้ก็ประมาณนี้ครับ ทีมนี้เน้นย้ำครับ ผมยังไม่ 100% นะครับ ทีมนี้ผ่านได้แต่ damage ยังไม่สุดนะครับ พอเริ่มด่ามาครับตัวละครสีแดง สีม่วง สีเขียวนะครับ skill ไม่ตายจะเต็ม max นะครับ ก็ตีผ่านไปก่อนเลย แล้วก็รองบอสครับ เจอกับจินเบนะครับ เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดครับ เป็นลูกแก้วมืดมนนะครับ แล้วก็จะล็อกลูกแก้วทั้งหมดนั้น1 turn นะครับ ล็อกลูกแก้วเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะใช้คาตาคุรินะครับ buff โบนัสการโจมตี และก็เปลี่ยนลูกแก้วทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตีเลยครับ และก็บอสใหญ่ครับโบอาลูฟี่สีเหลืองครับ ล็อกโซ่ครับล็อกโซ่ใส่เราครับ6 turn นะครับ และ support บอนนี่ก็จะออกมาล้างออกนะครับแล้วก็จะมีการ buff เกราะสีลุ้ง3 turn buff เกราะ R 6เหลี่ยม99 turn นะครับการเพิ่ม turn การลดเกราะการติดพิษ99 turn นะครับ โอเคมา buff ทุกอย่างกันเลย คาตาคุริก่อนเหมือนเดิม แล้วก็คุมะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว คุมะตัวละครตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครของกาชานะครับผมก็ได้มานานละ เพิ่งหยิบมาเล่นเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยที่หยิบมันมาเล่นเนี่ย แล้วก็เจ้าหมอนี่ทำการล้าง buff เกราะสีลุงครับ แล้วก็โดฟามิโกทำการbuff เพิ่มพลังโจมตี4ชั้นทางแรงขึ้นนะครับ แล้วก็แชงครับ
これ以上欲しても
skill แชงโคตรยาวดูนะ
被害は無益に拡大する一方だ。まだ暴れ足りねえやつがいるのなら来い、俺たちが相手をしてやる。
buff เพิ่มพลังโจมตี และก็ buff เพิ่มอาคาเชนนะครับ มาตีกันเลยครับ เห็นไหมครับทีมนี้ damage มันยังไม่สุดนะครับก็ผมจะพยายามปรับปรุงครับซึ่งถ้าผมปรับปรุงได้แล้วผมจะโพสต์ลงในกลุ่มให้นะครับซึ่งตอนนี้เอาไปประมาณนี้ก่อนเนาะด่านของลูฟี่โบอาสีเหลืองครับ แนะนำทีมนะครับทีมสีม่วงนั้นบอสสีเหลืองนั้นถ้าคุณมีคาตาคุริใหม่กับไอ้เจ้าหนวดดำใหม่เอาหนวดดำไปกับตันหรือเพื่อนกับตันก็ได้หรือเอาคาตาคุริใหม่ไปกับตันหรือเพื่อนกับตันก็ได้นะครับจะมี damage แรงกว่านี้นะ แล้วก็ตัวละครอื่นๆนั้นก็หาตัวละครครับที่สามารถ buff ได้นะครับอย่างเช่นพวก buff เอฟเฟกต์ลูกแก้ว buff โจมตีสีหน้าทาง buff พวกล้าง buff เกราะสีลุ้งเอามาใส่นะครับง่ายๆนะครับเปลี่ยนแปลงกันดูเนาะ ส่วนทีมของบุลเลตหรือทีมของบอสสีเขียวนะครับทีมสีแดงเนาะทีมนี้เอาเพื่อนเป็นลูฟี่งูครับแจ่มโคตรๆแล้วทีมนี้ผมคิดว่าถ้าจะทำ damage มากกว่านี้นะถ้าจะทำมากกว่านี้ คงต้องเอาเป็นเพื่อนไอ้เจ้างูเขียวงูแดงนั่นแหละเพื่อนงูเขียวงูแดงและก็กัปตันเราก็คือเป็นลูฟี่งูร่างใหม่เนาะ ทีมนี้ก็คงจะต้องปรับปรุงด้านที่ว่าหากับกัปตันใหม่นะครับ ต่อไปก็คือทีมของบอสสีฟ้าครับทีมสีเขียวนะครับ ทีมนี้ผมก็คิดว่ามันยังไม่สุดนะครับแต่มันก็มี damage แรงอยู่นะครับถึงจะยังไม่สุดแต่ตอนนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ กัปตันสีเขียวเหรอ คิดร่างใหม่ถ้าคุณมีคิดร่างใหม่เอาคิดมาเป็นกัปตันครับ damage ผมคิดว่าน่าจะแรงกว่านี้นะ ประมาณนี้ครับทีมของ KIZUNA รอบๆนะครับหาตัวละครมาแทนนะครับ ตัวพวก buff โจมตี buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วหามาแทนได้นะครับทีมพวกนี้คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับติดตามคลิปนะสวัสดีครับ